หมึกสดดิกดิกพี่น้องเออต้อนรับสู่เล็กพาชิมกันแล้วพี่น้องครับ สั่งเอาวันก่อนว่า พอกาเออพอขึ้นจากเรือปั๊บ บอมากวากมังนะหมึกอ้อมหมึกกรวย สดดิกดิกหมึกอ้อมพี่น้องแหล่เตีย ตาดำเหมือมนี่หมึกอ้อมนี่ก็ไปทอกพี่น้องครับนะ สุดเหลือเกินพี่น้องกรอบสดดิกดิกไปนี่ละกรอบกรุบกรับกรุบกรับนะเราตำกันก่อน ผ้าเลยพี่น้องครับเอาขี้หมึกออกเรื่อยออกดึงหัวออกให้หมดนะเราแยกส่วนไปก่อน นั่งไม่ต้องแกเลยพี่น้องครับนั่งไม่ต้องออกไม่ต้องหลอกออกร้อยกรอบของสดๆพี่น้องครับ หากินยากว่างจะได้กินเมนูต้องตั้งกันหลายวัน หั่นกันก่อนพี่น้องครับสักเดียวเราจะพาไปผัดเผ็ดกัน ใส่ใบเกาเลใบเกาเลหอมพี่น้องครับติดมูกเลย เสร็จเรียบร้อยพี่น้องครับ โลว่าพี่น้องครับไม่น่าเชื่อสามที่ตัว ก็ง่ากินยากนี่มันจำเป็นพี่น้องครับสุดนัด ตั้งกระทะด้วยน้ำมันพี่น้องครับนะเล็กน้อย ใส่เครื่องไปเลยเผ็ดมากเผ็ดน้อยใส่ตามชอบ นะเราทำการผัดเผ็ดกันก่อนวันนี้ของสดๆแช่ตู้เย็นมันเสียของแล้วได้รสชาติพี่น้องครับ ยี่เครื่องกันก่อนพี่น้องครับอืมหอมจู้พี่น้องเออ อ่า ใส่หมึกลงไปเลยพี่น้องครับอ่า เอาลงไปแล้วคลุกเคล้าเลยพี่น้องครับอ่า นี่ถ้ากินกับวาซาบิก็หรอยนัดเลยพี่น้องครับสดๆแบบนี้ยดน้ำลงไปพี่น้องครับ อ่ะเปลือปลาเคลือกล้าพี่น้องยบยับเลย สดดิกๆเลย อ่าปรุงรสกันเลยพี่น้องครับนะซีอิ๊วขาวเล็กน้อยพี่น้องครับยดยดลงไปตามด้วยน้ำมันอ้อยเล็กน้อยพี่น้องครับป้องปรุงรสเล็กน้อยวับลงไป คลุกเคล้าไปก้าวไปพี่น้องครับ สุด แค่นี้ก็หรอยเลยพี่น้องครับคลุกข้าวร้อนๆ อ่าไม่ต้องอะไรมากมายเลย ไม่ใจยากกินไหนพี่น้องเออเดี๋ยวเตีย สั่งกันว่างที่ได้ใส่ใบเกาเล่เลยพี่น้องครับหรือใบกะเพราเล่เนี่ย สุดหอมนัดไอ้เหล่เตีย สุกแล้วนะครับพี่น้องครับน่าจะถอยตะก้าวครับ หมึกสดสดกรอบกรอบเป็นนี้พี่น้องเออหยับแต่ละคำไม่ต้องตามเลยนี่ ได้เร่งออกนัดนี่ อ่าหยบยับเร็วหลาเบอร์นี้ นะ ทุกคนก็ใจคลิปฝากกันด้วยพี่น้องครับนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดการรับชมการเล็กพาชิม แล้วว่าเล็กพาทำเมนูได้ข้างหน้าพี่น้องครับวันนี้ป้ามาพี่น้องมาดังอากกันครับหมึกหอมสดๆพี่น้องครับผัดเผ็ดใส่ใบเกาหลีชุดซอย